สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC สู่ทุกคน อากาศหนาวเนาะครับเนาะวันนี้ก็ได้ ค่ำคืนนี้มาครับบ่แม่นมื้อนี้ วันนี้ก็อยากมาบอก ข่าวแฟนเพจแฟนคลับจักหน่อยเนาะครับเนาะ ก็คือมื้ออื่นนี่ผมจะ ให้เดินทางไป ถ่ายทำคลิป งัวถ่ายทำคลิปควายอยู่ที่ตลาด เชียงหวางนะครับเด้อ ตลาดเชียงหวางนี่ก็อยู่ ในจังหวัดยโสธรเนาะครับเนาะ ในตัวจังหวัดยโสธร อยู่ขอบๆนะครับไม่ได้อยู่ในตัวจังหวัดเลยนะครับแต่ว่าในเขตจังหวัดยโสธรใกล้ๆจังหวัดยโสนะครับผม เส้นทางก็ยโสธร จังหวัดคนเกินร้อยพุ่นนะครับ เส้นทางนี้เนาะครับเนาะ ห่างจากตัวเมืองยโสประมาณ 6-7 กิโลประมาณนี้แหละครับผม อื่นก็สิได้ไป สองหม่องสามหม่องอยู่บ่ครับไปตลาดงัวตลาดควาย ว่าตลาดเชียงหวาง ราคางัวราคาควายหลายปานใดเนาะครับเนาะช่วงนี้ อยากไปถ่ายทำให้แฟนเพจแฟนคลับ เบิ่งหลายๆตลาดนะครับเปรียบเทียบกันเบิ่งเนาะครับเนาะ แฟนเพจแฟนคลับก็ทักมาอยู่เนาะครับเนาะคือบ่ไปหันไปนี่แน่เห็น ฮั้วเฉ่าเย่าไปที่นึงก็เขาเจ้าก็ตกใจเนาะครับเนาะ ที่บ่ได้ไปก็เพราะว่ายากเวียกยากงานอยู่เนาะครับเนาะ ยากภารกิจของเจ้าของแน่นะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็แล้วภารกิจแล้วเนาะครับเนาะ แล้วทุกอย่างนะครับ สิได้เดินทางไปถ่ายทำคลิป ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับหม่องที่เคยไปก็สิไปนะครับเนาะ ก็คืออยากไปทางพุ่นนะครับ ทางจังหวัดดินดำน้ำซุ่มอยู่นะครับเด้อ ว่าสิไปอยู่ครับผม ผู้อยู่ในตัวจังหวัดดินดำน้ำซุ่มก็คือสิฮู้อยู่นะครับเนาะ ว่าจังหวัดหยัง อยู่ในเขตภาคอีสานนี่แหละครับจังหวัดดินดำน้ำซุ่มก็ได้ เคยเอางัวไปส่งให้อยู่เนาะครับเนาะทางพุ่น ดินดำน้ำซุ่มอีหลีครับผมหญ้าหลายหลายครับ เขาก็งามดีเนาะครับเนาะทางพุ่นอยากไปเบิ่งราคางัวราคาควายคือกันนะครับทางพุ่น ว่าราคา ที่แตกต่างจากจังหวัดยโสจากแตกต่างจากจังหวัดอื่นๆบ่จั่งซี้ล่ะครับ คลิปนี้ก็ อยากบอกกล่าวแฟนเพจแฟนคลับจักหน่อยเนาะครับเนาะทั้งไกลทั้งไกล ทั้งอยู่ต่างประเทศนำนะครับเด้อ ทุกๆประเทศนะครับผม ที่คนไทยอยู่เนาะครับเนาะ ถ้าผู้ใดมีครอบครัวอยู่ต่างประเทศจั่งซี้ก็พอฟัง ไทยออกจั่งซี้นะก็ ฟังนำกันเนาะครับเนาะฟังออกแหน่บ่ออกแหน่ก็ถ้าเป็นผู้หญิงก็ เป็นคนไทยก็บอกพ่อบ้านนะครับเด้อว่าผมบอกหยังแหน่ ถ้าเป็นผู้ชายได้เมียฝรั่งก็จั่งบอกเมีย ฝรั่งนะครับเด้อว่าได้คนไทยญี่ปุ่นเกาหลีพวกนี้นะครับ ครับอธิบายฟังให้ เอาเนาะครับเนาะ ว่าผมเว้าหยังแหน่หาเที่ยเพิ่นอยากฟังนำ เห็นว่าโอ้เสียงเพิ่นคือ หาทางเพจหาทางหม้องทุกหม้องทุกบ่อนนะครับแฟนเพจแฟนคลับเพิ่นก็คอมเมนต์มาชมอยู่ครับว่า หางเที่ยก็เสียงดีอยู่ว่าซั่นหางเที่ยก็เสียงบ่ดีว่าซั่นเพิ่นว่าครับ แต่ละมื้อเนาะครับเนาะ แต่ละมื้อบางมื้อเว้าดูหลายมันก็ เสียงแหบเสียงแห้งแหน่ เว้าหลายหม้องหลายบ่อนหลายก็เว้าต่อเนื่องกันหลายก็เสียงแหบเสียงแห้งเนาะครับเนาะ คันยุคสมัยใหม่พูดไม่ได้เจ็บคอเพิ่นว่าซั่นเนาะครับเนาะ ไม่พูดมากเจ็บคอเพิ่นว่า ยุคคนสมัยใหม่เนาะครับเนาะแต่ว่าคนถ่ายคลิปก็สมัยใหม่คือกันนะครับเนาะ อื่นก็สิได้ไปตลาดเชียงบางแล้วก็สิไปหาแฟนเพจแฟนคลับทางอำเภอมหาเนาะครับเนาะ หา FC ทางพุ่นล่ะครับผม จังเถอะเบิ่งนะครับเด้อ เพิ่นบอกว่า เพิ่นมีงัว เขาลุนเนาะครับเนาะ เขาลุนธรรมชาติ อยู่โคมหนึ่งว่าซั่นลูกเพิ่นงามงามว่าซั่น กับเพิ่นมี งัวผู้ตัวนึงเนาะครับเนาะได้2 ปีพร้อมสิผสมเนาะครับเด้อพร้อมสิทับเนาะครับเนาะ ลูก CY096 ว่าซั่นครับผม เพิ่นส่งคลิปมาให้เบิ่งมาไล่ขายให้แหน่ว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เลยสิไป ตามคำเรียกร้องของเพิ่นนะครับผมเพิ่นเป็น FC มาโดนนะครับเนาะ ติดตามมาตลอดนะครับผม ตรงนี้ก็สิไปให้เพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นโทร บอกมาหลายเทื่อแล้วบ่ได้ไปให้เพิ่นเพราะบ่ค่อยว่างเนาะครับเนาะ แต่มื้ออื่นก็ได้ลงไปยโสก็คิดว่าสิพุ่นนะครับถ่ายทำคลิปแล้วแล้ว ก็สิเลยไปพุ่นนะครับผมทางอำเภอมหาทางบ้านเพิ่นพุ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นว่ามากินข้าวพี่เด้อว่าซั่นเพิ่นว่า มากินต้มปลาก็มีว่าซั่นเพิ่นว่ากินต้มไก่ก็มีว่าซั่น แต่คนถ่ายคลิป กินได้ซุแนวเนาะครับเนาะ มีหยังก็กินอันนั้นล่ะครับผมง่ายๆ อาหารบ้านๆเฮาเนาะครับเนาะ เพิ่นว่ามักอีหลีก็เพิ่นนะครับย่างปลากระเดิดย่างปลาเข็งเนาะครับเนาะมักอยู่ มันดี ปลาเข็งกับปลากระเดิดเนาะครับช่วงนี้ ก็จังถ้าพบพ้อกันอยู่พุ่นนะครับเด้อ จังถ้าติดตามเบิ่งเนาะครับเนาะคลิป ถ่ายทำตลาดงัวควายแล้วก็สิไปถ่ายทำ อยู่ตามคอกอีกเนาะครับเนาะแฟนเพจแฟนคลับก็จังถ้าเบิ่งเปรียบเทียบราคากันเบิ่งเนาะครับเนาะ มาหม้องใดเป็นตาเอา ราคาแตกต่าง กันหลายส่ำใดก็จังพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ ผมไปถ่ายทำบางหม้องบางวันมันก็ ราคาก็แตกต่างกันไปนะครับผม ว่านะครับงัว ขึ้นมาลงก็อยู่กับคนขายนะครับคนซื้อคนขายนะครับสองคน แต่ว่าคันอยากขายนะครับ ถูกแน่นอนครับผม แต่ว่าคันอยากซื้อเนี่ยแพงแน่นอนครับ คันอยากขายก็ถูกแล้วแต่ว่าคันจำเป็นต้องขายแฮงถูกเดะบัดครับ นั่นแหละครับมันขึ้นมันลงก็อยู่หม้องหั้นเนาะครับเนาะ เขาเจ้ารู้ว่าจำเป็นเขาเจ้าก็มาโกงราคาเอานายฮ้อยก็ได้ ถ้าแฟนเพจแฟนคลับมีงัว มีควายนะครับเด้อ ก็โทรหาผมได้นะครับเด้อ นายฮ้อยไปให้ราคาถูกหลายก็จั่งโทรบอกผมเนาะครับเนาะ สิไปไล่ให้ครับ ราคามิตรภาพ ราคาก็คงจะได้ดีกว่าขายให้นายฮ้อยแหน่อยู่ล่ะครับผมบ่น้อยก็หลายเนาะครับเนาะ คันบ่ได้หลายกว่านายฮ้อยให้ผมก็สิจกให้เองเนาะครับผม แต่ว่าเงินผมจกให้บ่หลายเด้อครับเด้อ จัก400-500หรือ1,000ไปนี่ล่ะครับเบิดหมานก็ได้ เห็นใจคนเลี้ยงงัว เนาะครับเนาะ คนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกว่าสิเลี้ยงได้ก็ปีหนึ่งเนาะครับเจ้าจั่งใหญ่ นายกิบก็เคยเลี้ยงคือกันครับผม นี่พอดีบางคนก็ถูกนายฮ้อยหลอกอีกนั่นแหละครับ ก็มีเนาะครับเนาะตรงนี้ก็มีกันอยู่แล้ว ผู้ใดก็สิรู้อยู่เนาะครับเนาะการหลอกลวงกันก็ได้ ตั๋วกันไปตั๋วกันมาตั๋วบ่ดีดอกครับผม ทำมาหากินบ่ขึ้นเนาะครับเนาะ เป็นบาปเป็นกรรมอีกต่างหาก ผู้ใดสิหลอกผู้ใดก็แล้วแต่เนาะครับเนาะ ผู้ใดเฮ็ดจั่งใดก็ได้จั่งซั้นล่ะครับผม คนเราเนาะครับเนาะ เฮ็ดดีก็ได้ดีนะครับผม สร้างกรรมดีก็ได้กรรมดีเนาะครับเนาะ สร้างกรรมชั่วๆก็ได้แต่กรรมชั่วๆตอบสนองนะครับ คลิปนี้อยากให้แฟนเพจแฟนคลับ ฟังเพลง กับฮั้วเฉ่าเย่าจักเพลงหนึ่งเนาะครับเนาะ ฟังต่อเนื่องเลยก็ได้ครับผม
คุณ
จักสองเพลงเนาะครับเนาะอันนี้คนหัวใจรอว่าซั่นครับคือคนถ่ายคลิปครับ แต่บางทีหัวใจรออะไรก็บ่ดีเด้อครับเด้อเขาว่าโง่เนาะครับเนาะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับคนนะครับผม บางคนเห็นค่าความดีก็มีอยู่เนาะครับเนาะบางคนก็ได้ แต่บางคนบ่เห็นคุณค่าความดีก็มีครับผม
เดี๋ยวเบิ่งอย่างกระดกกระเดียให้แล้วนี่
เห็นคุณค่าความดีเป็นความโง่ไปก็มีเนาะครับเนาะ บางคนก็ได้
นี่ อย่ามากวนประสาทอยู่แถวนี้เด้อจะกินบ่กิน
กินจ้ะกินกิน
บางคนก็คิดว่า ยกมือไหว้คุณค่าของความดียกมือไหว้รถเบนซ์ดีกว่าซั่นบางคนก็มี
ได้หน่อย
แบบนี้ก็มีเลยครับเด้อ
เอาไป
คนถ่ายคลิปเคยเห็นอยู่ครับ
ถึงมันบ่รอแต่ใจมันรอค่ะ
ดีส่ำใดก็ช่าง
ใส่
บ่ยอมยกมือไหว้ซั่นเพิ่นว่า
โอ้ย
เห็นรถเบนซ์นี่ยกมือไหว้เลย
เอามีดมากรีดมากว่าเอ้ยโอ้ย
สต๊อกอีก
คันคิดแบบนี้ก็มีเนาะครับเนาะ
ต้องเป็นคนที่ หล่อ เท่
เห็นรถเบนซ์ ห่าง
คือจัง ที่
ๆเหนือคุณค่าของความเป็นคน ขี้ร้ายเติบอยู่เนาะครับ คนแนวนั้นก็ได้
ข่อยบ่มักดอก
มาคนรอระวังอกหักเด้อ
มักคนรอระวังอกหักเด้อซั่นเพิ่นว่า มักคนรอให้เบิ่งเจ้าของเด้อเนาะครับ คุณค่าของดีของเจ้าของมีบ่ บอกแล้วแม่นบ่ว่าเรียกคนหล่อความเสี่ยงมันหลาย
เสี่ยงจะเสียใจเพราะเขามีใครคนอื่นรุม จอง
แม่นอีหลีเลยครับ มีหลายคนเนาะครับรุมจองเนาะครับเนาะ
ละลายเชื่อหรือใจน้อง
ครับผม
เอาฮักให้
คือคนถ่ายคลิปบ่มีคนมักหรอกครับผม
สุดท้ายโดนดองเขามองคน อื่น
สิมีคนนิยมชมชอบก็สิมีอยู่เนาะแน่อยู่เนาะครับเนาะ
ให้ชายหน้าตา
บ้าบ้าดูแล กี่หนกี่แผลที่ต้อง take care ใจเจ้าให้ฟื้น
รู้ตัวไหม
แต่ที่ตนเนาะครับเนาะเพิ่นร้องเพลงก็ได้
ใช้ความดีดึงใจเจ้า คือ วันใด
หนอแม่ขวัญยืน เจ้าสิเห็นใจผู้ชายเกือบรอ คนถ่ายคลิปครับเกือบรอ
แต่บ่หลายใจคือใครคนนั้น
มีฮักให้เจ้าทุกวัน สิพอแทนการหล่อน้อยได้บ่ พร้อมทุ่มเพื่อเจ้าบ่ให้เจ็บเหงาคือเขาคนหล่อ
ช่วยฝึกลืมเขาได้บ่
คนบ่มักก็คือเก่าเลยเนาะครับเนาะ
น้ำตา
บ่เหงาก็ยอมเหงาดีกว่าเนาะครับเนาะย้อนมักคนหล่อ
ซบลงไหลซ้าย
ตรงที่หัวใจอ้ายจะเยียวยา แพ้เรื่องหน้าตาแต่ว่าหัวใจอ้ายหล่อเลยหลาย
จะสู้เพื่อเจ้า
สร้างอนาคตทดแทนรูปกาย สิฮักให้คนรออายเพราะใจของอายมีเจ้า คน เดียว
เอาตุน
โอ้ตะลิโตนเนาะครับเนาะ
ขึ้นไปใช้มากก็บอกเขาเว้น
เบิ่งมิวสิกคนครับผม
ผมไป เป่าผู้สาวที่ผมหักมาครับ
วาย ไปเฝ้าอาจารย์โอ้ตะลิโตนเนาะครับเนาะ
ครับ
ฟังอีกเพลงหนึ่งครับผม ฟังอีกเพลงเนาะครับเนาะ เพลงนี้คนถ่ายคลิปก็มาคือกันครับผม เข้ากับชีวิตคนถ่ายคลิปดีเนาะครับเนาะเพลงนี้ก็ได้ คนถ่ายคลิปคนเห็นหน้าครับผม
ถ้าเธอไม่อยากอยู่กับฉัน จริงๆ
ยินยอมทุกสิ่งให้เธอทิ้งไป
ฉันขอแค่เพียงให้เวลาหน่อยได้ไหม อยากเล่า
นิทานให้ฟัง
ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพัง
และเจองูเห่ากำลังใกล้ตาย สงสารจึงเก็บเอามาเลี้ยงโดยไม่รู้สุดท้ายจะเป็นอย่างไร แต่ว่าเดี๋ยวนี้ฮู้แล้วครับ คนไทยคลิปฮู้แล้วเนาะครับเนาะ
ความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นกังวลว่า
มันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่าง
แต่สุดท้ายชาวนา
ผู้ชายใจดี
ด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดาย กลับต้องตาย
ด้วยพิษงู เดี๋ยวฟังเพลงหนึ่งนะครับเนาะเพลงนี้ก็มากมากครับคนถ่ายคลิปก็ได้
อย่างในบอยเนี่ยนะเจ้าชู้โคตรโคตร
<laughs> อย่าให้พูดเรื่องเจ้าบอยเนี่ย มันสุดยอดจีบหญิงดะ
อ๋อในบอยเนี่ยนะเปลี่ยน
นะเจ้าชู้โคตรโคตร
นี่นะครับเพลงนี้แหละครับผม
อย่าให้พูดเรื่องเจ้าบอยเนี่ย มันสุดยอดจีบหญิงดะ
อ๋อในบอยเนี่ยนะ
เดี๋ยวผู้หญิงผู้ลางคนก็มักเด้ครับผู้ชายเจ้าชู้ก็ได้
แก
ก็แล้วแต่คนมักเนาะครับมักไผมักมัน
ได้เจ้าชู้
เพียงแต่เสียรู้คนบ่อย โอ้ยโทเหนื่อย ผมไม่ได้เจ้าชู้ เพียงแต่มีคู่เป็นคนหลายใจ เสียงแหบครับ มีรักหลายหน แต่ไม่ใช่คนหลายใจ พอมีเวลาบ้างไหม จะอธิบายให้ฟัง แค่อยากมีเมียสักคน พอเจอคนหักหลัง ก็เลยเริ่มต้นบ่อยครั้ง ขีดเส้นทางเหมือนคนหลายใจ คนแรกก็ได้น้ำตา คนต่อมาก็เพิ่มความพ่าย คือความเป็นไป ที่อยากให้เธอรู้
ไม่ได้เจ้าชู้เพียงแต่เสียรู้คนบ่อย ประวัติ
ดังพายหัวใจไม่มีที่อยู่ พยายามจะมีคนรักก็พลาดที่คบคนลวงเป็นคู่ หลายรักหลายคนเจ้าชู้ ใครเล่าจะรู้ คนถ่ายคลิปไม่ได้ เป็นคนถือกระทำนะครับเนาะคนถ่ายคลิปไม่ได้เยอะถูกนะครับเด้อ
มีรัก
หลายหน แต่ตามหาคนคนเดียว ที่รักกันแฟนแน่นเหนียวนี่แหละครับอยากได้แบบนี้นะครับ
ใจดำก็ให้เธอลองคิดดู
เจ้าชู้ก็คงไม่ช้ำ อยากให้เธอเชื่อคำอยากแนะนำให้เธอช่วยดูใจ นะครับ ก็สิหาเธอหมู่แน่เนาะครับดูใจก็ได้ พาแต่ถ่ายคลิป <laughs> ให้งัวดูใจบ่ครับ ให้งัวให้ควายดูใจ นะครับเนาะ เอาล่ะครับผม คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้กับเพียงนี้นะครับนะขอบคุณหลายๆครับผมที่ติดตามแฟนเพจแฟนคลับ FC ทุกผู้ทุกคน คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ